สวัสดีครับนี่ลุงดำก็พามาดูหนองน้ำคลองจระเข้ครับตอนนี้ยามเย็นๆวันอาทิตย์นะครับ มาดู การตกปลาการนั่งชิวๆเอ้าโทษที การนั่งชิวๆก็คือลักษณะว่า หาปลาไปตกปลาแบบเวลาพักผ่อนหย่อนใจ วันเสาร์วันอาทิตย์นะครับนี่ ดูโอ้โหสวยงามจริงๆวันเสาร์วันอาทิตย์ก็ดูนี่ตกปลาปลาติดแล้วหนูเสียเหลียงปลาติด นะครับปลาติดแล้ว โอ้ได้ได้ไหมได้ไหม ปลาเยอะครับช่วงนี้ช่วงหน้าเขาเรียกว่าหน้า ฝนจะตก นะครับน้ำจะมาน้ำจะไปเนี่ยปลามาเล่นน้ำใหม่ก็มี นะครับเดี๋ยวฟ้าครึมๆปลาก็ขึ้นมานะครับนี่ โอ้โหตัวนี้เห็นไหม ได้แล้วก็ตากแห้งตรงนี้เลย เป็นไงแล้ววะนี่ได้ปลาเยอะนะครับ ได้เยอะโอ้โหได้เยอะลูกพี่ โอ้โห ทำปลาตากแห้งเลยดูดิ ได้แล้วก็ทำกันเลยนะครับนี่แดดเดียวนะครับนี่ ตากสดๆได้ด้วยเกลือเลย นะครับ แป๊บเดียวได้แล้วครับนี่ นี่ นะครับมาพักผ่อนหย่อนใจหาปลานะครับปลากำลังพี่ก็ยิ้มใหญ่เลย เห็นไหมล่ะ สบายสบายตามอารมณ์เพราะว่าอยากนอนตรงไหนอยากนั่งตรงไหนก็ดู ดูตามอารมณ์เขาว่า ชิวๆในการหาปลาอันนี้ก็ พาลูกเมียมานะครับหาปลาชิวๆ คนนี้นอนรอคนนี้ตกเบ็ดแล้วแต่อารมณ์ของเขานี่เห็นไหม เทคนิคได้ยัง ยังไม่ได้เลยไม่ว่าก็ตกปลากายได้ตัวละ สามโลกว่า ตรงเอที่รอบไม้ไผ่ผมอยู่อะ ตรงข้ามตรงนั้นน่ะ ปลาบึกก็ได้อะ เออลองดูงั้นลองดู เออ ฮะ ไปดูรอบฝั่งนู้นก่อน ฝั่งไอ้หางตลาดฝั่งนู้นน่ะ ยุงทลายอะ นี่ก็เตรียมเชียนปลาต่างๆก็มา ลุงดำก็ดักปลาไว้ตรงนู้นอ้าวเฮ้ย โอ้ได้เหมือนกันเว้ยเฮ้ย ปลาอะไรตัวเล็กโอ้โห มาแล้วนี่มาดูตามคลองน้ำโอ้โหเก่งเหมือนกันเว้ย ว้ายตัวใหญ่เว้ยสงสัยจะไข่ นี่ความสุขของครอบครัว มานะครับนี่ โอ้ตัวใหญ่ดีเหมือนกันเว้ยเอาละ เอาไปดูทั่วๆไปนะ ลุงดำพาเที่ยวคลองน้ำวันนี้ วันอาทิตย์นะครับ สนุกสนานกับครอบครัวนี่เขาบอกว่าครอบครัวอันเป็นสิ่งสำคัญ บางคนนี่เป็นหลงกับเพื่อนกับฝูงหลงจากอย่างอื่นนะครับ ถ้าเราคิดย้อนกลับไปแล้วถ้าเราป่วยไม่สบาย และคนที่เราไปเที่ยวกับเขาไปเอาใจเขาเขาจะเอาใจเราไหมตอนที่เราไม่สบาย เอาลงฟังลุงดำก็บอกแง่คิดไว้แค่นั้นแหละ นะครับหันมาสนใจสถาบันครอบครัว ครอบครัวนี่สำคัญ ได้ยังได้ยัง โอ้ได้เหมือนกันติด โอ้โห นะ เซียนเก่าเซียนปลา โอ้โหเซียนปลาหาปลาโฟวิน โฟวินล็อกมันมาแล้วเซียนปลาเก่า ใช้รถโฟวินลงท่อปีนข้างถนนเลย นี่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  โอ้ได้ปลาทุกคนแล้วครับตอนนี้ ฝนจะตกน้ำจะมานี่เต็มเลยครับตอนนี้ โอ้โห มีแต่ปลามีแต่คนเยอะแยะเลย ปลาช่วงนี้ช่วงน้ำฝนตกละลาเข้ามา ละลาเข้ามานะครับตอนนี้ก็เป็น ฝนตก นี่ก็อ๋อได้เหมือนกันเว้ยปลาอะไรปลาอะไรให้ดูด้วย ปลากระมังเว้ยนี่นี่ก็เซียนปลาเหมือนกันเสาร์อาทิตย์ก็มาหยุดพักผ่อนหย่อนใจ นะครับนี่ก็ลองมาหากีฬาตกปลาอาชีพนี้มา มาดูบ้างนะ ไปก่อนเลยเออ ไปฝั่งนู้นน่ะ เออรถมันก็จะชนกัน จะมาก็เรียกว่า ว่างๆเย็นๆก็มาดู นะครับมาเที่ยวสนุกที่บ่อปลาเฮ้ยวันนี้ปลาติดเยอะเว้ย ตัวเล็ก โอ้โหปลาติดดีเหมือนกัน นะครับตอนนี้ก็คันคลอง ไอ้นี่เขาเรียกว่า คันคลองก็เรียกว่า ไม่มีใครเป็นเจ้าของของสาธารณะแต่สิ่งสำคัญก็คือใครมาก่อน ใครมาก่อนได้ที่สวยๆก่อน นะครับนี่ได้ที่สวยๆเขาเรียกว่าทำเลดีก่อน นะครับใครมาช้าก็หาที่ช้าๆไป เขาเรียกว่าแล้วแต่ทำเลใครทำเลมันโอ้วันนี้ก็ตกเบ็ด วันนั้นก็ได้ปลากายตรงนี้ปลากายตัวก็นี่ได้ตรงนี้ ได้ตรงนี้นะที่ลุงดำชี้นี่ ปลากายได้ตรงนี้ได้สามโลกว่า สามโลสองขีดสามโลสามขีดอย่างนี้ตัวใหญ่มากเลย ตัวสีแล้วก็จมมาจากตรงนี้เข้ามาฝั่งนี้ วันนี้เขาก็ได้ปลากระมังเยอะนะครับ ปลากระมังเยอะลุงดำก็พามาเที่ยวนี่ เดี๋ยวครับนี่บางคนก็มาเขาเรียกช้อปปิ้ง แคมปิ้ง ไม่ใช่ช้อปปิ้งช้อปปิ้งตรงในในในนั้น ในเขาเรียกว่าในห้างช้อปปิ้ง พอได้ไหมพอได้ไหม พอได้เหมือนกันเนอะ ไม่หวานก็ได้ตรงนี้ ปลากายสามโลกว่า สามโลสามขีดสองขีดอย่างเงี้ยตรงเนี้ย ตัวใหญ่มากๆเลย โอ้ พอท่าคาท่าวันนี้ เออนี่ก็เรียกว่านะทำกับข้าวรอเลยสนุกสนานสถาบันครอบครัวพี่น้องเพื่อนฝูง นะครับนี่ คนก็มาลูกหลานมาพามาเที่ยวลุงดำก็พาเรามาดูคลองน้ำ สนุกสนานกันโอ้สงสัยตรงนี้มากลางคืน นี่มากลางคืนเลย มีมุ้งแขวนให้สำหรับเด็กๆนู่นป่าก็เยอะช่วงนี้ป่าเยอะน้ำขึ้นน้ำอะไรมันเยอะแยะเลย คนก็หาปลาเยอะเหมือนกัน คุณ โอ้โห โอ้ได้เยอะได้เยอะเปล่า โอ้โห เฮ้ยเขาได้ได้ ลงไปไม่ได้ไว้อย่ารถขึ้นไม่ได้ จอดตรงนี้ เอออ่ะ เลยอีแกจอดตรงนี้ เดี๋ยวลงไปเอง โอ้โหแม่เจ้าคุณเลยได้เยอะเหมือนกันเนาะ ว่าจะมาหาสักหน่อยมาหาที่เขาตกแล้วดีกว่า <laughs> ไปตกอะไรได้ปลาเยอะแยะ ฮะ สองคันเนี่ย
อันนี้สองคันของเขาอันนู้นก็ทางนู้นส่งก็ต้องทำคัน
โอ้สองสามคันเลยโอ้มีเปนอนด้วยแต่ผมมาให้กำลังใจมานอนเปให้กำลังใจเลย วันนี้ตั้งแต่นั้นมาลุงดำฮะ
แมวอยู่
ว้าแมวอยู่แมวลายเสือด้วยแมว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 ตาเพชรด้วยนี่นี่นี่ตัวแมว วันนี้มาจากคุณแมวเนี่ย แมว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 กินนมกินนม นี่แมว โอ้โหปลานี่ปลาอะไรกระมังนะ เป็นไงล่ะนี่หาปลากัน หาปลานี่มีกี่คันเฮ้ยเด็ก เฮ้ย อ๋อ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 เฮ้ย เอาแล้วเว้ยเฮ้ยเอาแล้วเว้ย เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้วเฮ้ยตัวเล็กโอ้โหเก่งเหมือนกันเว้ยจับปลาไหนไหนไหนนี่นี่นี่ เอาแล้วเว้ยนี่นี่นี่ขึ้นมาแล้วอุ้ย โอ้นี่ปลาอะไรนี่นี่นี่ขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้ว นี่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 ปลากระมังนี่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  โอ้โห วันนี้ปลาเยอะเว้ย นี่นี่นี่ นี่นี่ นี่ปลาเยอะเลย โอ้เขาท่าเนาะ โอ้นี่เขาทำสดๆนะครับแม่ค้าแถวนี้เขาทำสดๆถ้าเอาไปบ้านเสร็จแล้วที่เขาทำสดๆไว้เนี่ยเพราะว่า
ไม่ใช่คนที่นี่นะมาหานะ
เพราะเขาว่า แม่ค้าเขา หรือเขาขายหรือไงนะ เขามาหาปั๊บทีนี้เขาทำไปเลยเพราะอะไรรู้ป่ะ ถ้ามันตายนานๆก็ ขี้ปลามันจะเน่านะ ขี้ปลามันจะเน่าเขาก็เลยทำไปเลย ทำไปบ้านเห็นไหมฝั่งนู้น โอ้โหคนตกปลาวันนี้ได้ปลาเยอะเลยเป็นถุงๆเลย
ได้ปลาเยอะ
ได้ปลาเยอะป่ะ นี่ฝั่งนู้น ไอ้นี้ผักตบชวาเนี่ยก็ลุงดำทำไว้นะตั้งแต่ของนู้นน่ะเนี่ย ยาวมาถึงนี่แล้วก็รอบของลุงดำมาถึงฝั่งแล้วก็ผักตบชวาฝั่งนี้ ลุงดำทำโป๊ะไว้ทางนั้นเนี่ย แล้วฝั่งนี้แม่ค้าโอ้ไม่ใช่คนตกฝั่งนู้นก็สี่ห้าเจ้า เขื่อนใกล้จะสร้างเสร็จแล้วเนี่ย ถ้าสร้างเสร็จแล้วหน้าปลาน่าจะมากกว่าเก่า เพราะน้ำสูงขึ้นนะ พอสูงขึ้นข้างประตูที่เราเห็นประตูบานเหล็กไหม ฝั่งน้ำก็จะท่วมถึงตรงนั้นพอดี นะ แค่นั้น แต่ตอนนี้ บรรยากาศดีมากสี่ห้าคนตั้งแต่สะพานนู้นถึงสะพานจระเข้ถึงสะพานนี่ ตรงนี้สะพาน สะพานเขาเรียกสะพานตลาดข้างหลัง โรงงานเอสเนี่ยตรงนี้อยู่ตรงนี้นี่ หรือถ้าเลยไปหน่อยก็เรียกสะพานทุ่งน้อย อันนี้ก็ใกล้ เครื่องดูดน้ำของประปาอู่ทองเราเนี่ยฝั่งนี้ นะครับตอนนี้ แต่ก่อนนะ ปลาไม่ค่อยมีแถวนี้เลย ผักตบชวาหายหมด ลุงดำก็เลยทำโป๊ะ เอากระลอนน้ำไปมัดสี่ห้ากระลอน ใช้กระลอนใหญ่ๆแล้วก็ใช้ขวดน้ำ จากไอ้นมคาร์เนชั่นหรือก็พวก นมต่างๆขวดนมมาโรยแล้วก็รัดผักตบชวาไว้ รัดไว้ฝั่งนี้อันนี้หนึ่งอันเนี่ยตรงนี้ ตรงที่เราเห็นเนี่ย อันนี้หนึ่งอันแล้วก็สองอันอันนี้แล้วก็สามอันอันนี้ ถ้าไม่รัดไว้ไหลไปหมดเลยปลาก็ไม่มีที่อยู่เพราะมันร้อน ตอนแรกลุงดำเคยทำฝั่งนี้ไว้ คนตกปลาก็ลื้อหมดเลยเอ้าได้เหมือนกันเว้ย โอ้โหนี่ได้เหมือนกันเว้ย นู่นพี่เขาได้คนนั้นนี่ เนี่ยตามสบายสบายวันอาทิตย์มาหาปลากิน ปลากายไม่ว่าจะเป็นปลากำมังทุกอย่างมาฝั่งนี้ ใครมาก่อนได้ก่อนที่อยู่ มันเป็นของสาธารณะ ส่วนลุงดำก็ทำไว้เขาดูไม่ได้ดักอะไรไว้ เอาทำไว้คนตกปลาจะได้ปลาเยอะๆพอ ปลามันร้อนฝั่งนี้เสร็จแล้วนะมันจะไปเข้าที่ตบชวาที่ลุงดำทำไว้ นะพอทำไว้เสร็จแล้วปั๊บหลังจากนั้นก็ออกมากินเบ็ดกินอะไรอย่างเงี้ย ถ้าเราไม่ทำไว้ปลาไม่มีที่หลบปั๊บ ก็ไปหมดเลยปลาหายไปหมด ถ้าทำตบชวาไว้ปลาเยอะ วันไหนดีๆลุงดำก็เอาขี้ไก่มาลง ขี้ไก่เพื่อนๆให้ทีสิบยี่สิบกระสอบ ขี้ควายขี้งัวลุงดำก็ลงไป เพราะว่าลุงดำลงทำไมก็ลงไปอย่างนั้น ทำบุญทีละพันสองสามพันยังทำได้ ทำบุญให้ปลาเป็นไงไป ไปทำอะไรสบายใจเงินเล็กๆน้อยๆแค่นี้นะครับจากลุงดำครับสวัสดีครับของน้ำลุ่มน้ำจระเข้ไหลมาจากเมืองการท่าล้อนี่ ปลาเยอะครับช่วงนี้ครับสวัสดีครับ